And where down we go, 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 go.
มาเอาก็กราบสวัสดีพี่น้องผองเพื่อนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในศึก Summer Slam นะฮะมาเล่นแมตช์ในฝันอีกแมตช์หนึ่งฮะเออผู้สร้างปรากฏการณ์เจอกับผู้ที่เจ๋งที่สุดในโลกนะฮะเนี่ยเปิดตัวมาก่อนฮะนี่ครับผมมา
Phenomenal skills, and without a doubt.
เนี่ย อาเฮีย นี่มาแล้วเอาแมชกำหนดหนึ่งยก อาจากจอร์เจียนะฮะสองร้อยสิบแปดปอนด์ผู้สร้างปรากฏการณ์ AJ Styles อ่ามาฮะนี่อดีตแชมป์โลก ที เอ็น เอ เลยนะเออสร้างชื่อเสียง ที เอ็น เอ นะฮะแล้วก็ไปคว้าแชมป์ที่ ไอ ดับเบิลยู จี พี เนอะที่ญี่ปุ่นนะเป็นหัวหน้ากลุ่ม Bullet Club ก่อนที่จะมา ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี คว้าแชมป์โลกได้เหมือนกันนะแชมป์อินเตอร์ ยู เอส เหมือนจะเป็นแกรนด์สแลมด้วยใช่ไหมเออฮะแท็กทีมนี่เหมือนจะคู่กับโอโมสคนเดียวเลยฮะเฮ้ยป๋าถ้าเป็นไปได้นะคว้าแชมป์แท็กทีมกับใครอีกสักหนึ่งคนก็ดีนะก่อนจากนะฮะมาช่วงนี้ก็ลงไปในลีกแท็กทีมนะสำหรับไอเฮียเอเจนะจะเจอกับโดมินิกใช่ไหมเออมามาวันนี้ผู้สร้างปรากฏการณ์เจอกับ Best in the World นี่ฮะคู่ที่เจ๋งที่สุดในโลกนะเขาว่าอย่างนั้นนะเขาเคลมตัวเองว่าอย่างนั้นนะมาไม่ว่าจะดีหรือจะร้ายแฟนๆเขาก็รักนะฮะเออถือว่าเป็นคนที่แฟนคลับหนาแน่นอีกหนึ่งคนนะฮะไม่ว่าเขาจะเคยผิดพลาดพลั้งอะไรคนก็ยังเชียร์นะเออมาเดี๋ยวซีเรียสนะดูมวยปล้ำให้สนุกพอนะเออดูให้สนุกนะอย่าดูให้เครียดนะแม้บางทีมันจะเครียดก็ตามนะฮะนี่ฮะขวัญใจมหาชนอีกหนึ่งคนก็ได้นี่ฮะลุยกันเลยสิวะเอ้ยวะนี่ฮะจากชิคาโกอิลลินอยส์สองร้อยสิบแปดปอนด์เท่ากัน ซี เอ็ม พังเออไม่พังพลาดนะ
Punk has had to fight
มา Best in the World
using his own unique
นี่ฮะอดีตแชมป์โลกนะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ฮะแชมป์ Heavyweight นะแชมป์ อี ซี ดับเบิลยู นะ
Whether you love
แชมป์อินเตอร์แชมป์แท็กทีม Money in the Bank อ๋อเหมือนจะขาด ยู เอส เหรอเนี่ยเออพี่ฮะถ้าเกิดจะ retire หรือจะเลิกปล้ำมาไปลงไปหา ยู เอส ซะหน่อยก็ดีนะเออเป็นแกรนด์สแลมนะ ซีน่าขาดอินเตอร์เหมือนพังจะขาด ยู เอส ใช่ไหม เออนะฮะตอนนี้ก็มีเนื้อเรื่องอยู่กับ ซีน่านะเออเขาจะปั้มระดับคู่เอกมากกว่านะ
Punk possesses a lethal combination of fighting styles,
ต่างจาก เอเจ นี่จะเน้นดันเด็กนะ เออ แต่เขาก็มาดัน เหมือนกันแหละเออแต่เออนะ
and he's gonna need it tonight. Yeah, no doubt about it.
คนให้ความนิยมก็
Punk is always ready for a fight,
ก็ก็โอเค อยู่นะเออ
and he proclaims he is a measuring stick
แล้วแต่ชอบไม่ชอบก็แล้วแต่โอเคตามนั้น
until someone proves him otherwise.
ดูให้สนุก AJ Styles ผู้สร้างปรากฏการณ์เจอ CM Punk ผู้สร้าง เหตุการณ์ไม่ใช่ฮะ
Ring and C M Punk ready to compete here tonight.
Best in the World อันนี้ผมเล่นเป็น เอ เจ นะ
Never afraid to get in your face and just scrap with all he's got.
เปิดก่อนได้เปรียบเว้ ยมา อายุนี่ เอ เจ นี่ สี่สิบแปด
Oh, yeah, Punk has a him against the world mentality.
ปีนะส่วน พังนี่ สี่สิบหก ปีนะเออเอ เจ นี่ แก่กว่านะ
Never one to shy away from a fight.
แต่เหมือนจะปั้มผิวไหว กว่านะเออฮะ
Always ready to back up everything he has to say
พัง นี่เริ่มจะโรยลาแล้ว
in and out of the ring.
เอานะ มาเดี๋ยวเดี๋ยว
Never one to let the chip fall off his shoulder, especially since he's gotten very far in this business.
เจอ บิดกลับขอ ประลองกำลังหน่อยบิดแขน มาพังมา ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม
And on the other side of the ring is the phenomenal A J Styles, who we know has no problem winning at all costs.
เอ้ย นี่อย่า บิดก่อนกระแทก ก่อนเออขัดจังหวะก่อนมา
A J's really got that competitive edge lately, that
ช่วงประลอง กำลังมา บิดกลับมา
killer instinct, and it's only made him
จับทุ่มเป็น arm drag ชนะว่าเอเจ
more dangerous in the ring.
มาตบไอ้ หนุ่ม มา
As if A J Styles wasn't already dangerous enough.
เหมือนคู่นี้นี่จะเคยเจอกันในค่ายอินดี้นะเออที่ยังสร้างชื่อเสียงนะเน่เอเจฉลาดฉลาดกว่าอยู่แล้วมาโอ้ยเจอบิดกลับเว้ยเตะอะไรหรอก
So resilient when he's inside that ring. Counter that resilience of Punk's.
เจอรวบนะมา
Some will also call that stubborn, Cole.
มา
It's not enough to just throw your best at Punk.
อ่ะซีมพังออกไปด้าน นอกฮะ
You have to break his will.
springboard clothesline ไม่โดนบอกแล้วต้องชาญฉลาดหน่อยหนุ่มนะดูดีๆบิดกลับจับนี่เป็น
Extinguish that fire inside of him. Springboard moonsault.
ดี ดีที
Oh, into the D D T.
แบบ reverse นี่ดูจะเหินหาวถามเฮียก่อนหนุ่มเอ้ยมาฮะดูทรงผมเฮียซะก่อนนะฮะ
Steam.
ใช้แฟซ่าแล้วผมสลวยบอกแล้วมาเข่ากระแทกหน้าไปถึงที
Just a full-on blitz from Styles.
หล่อนักใช่ไหมโอ้ยตบเอาไม่โดน
And he's been throwing his best at Punk and then some, trying to break Punk's will.
ดูแล ดีๆตัวเอง ดีๆเท่าเฮียก่อนประลองกำลังอีกแล้วเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาจังหวะดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย นี่ยังฟิต
Strong shove there.
กว่าเว้ยมานี่
The hit's starting to take their toll on him a little.
มา ฟิตกว่าเจอ จับ
Nothing new for him here.
ยกนี่ มา
He's faced worse.
บิดกลับเป็นฟาดนี่ฮะ เลดบอมใช่ไหมเออฮะ ไปไหนกันฮะ
Back into the ring here.
โอ้วิ่งมาเจอเตะฮะ แหม่ถ้าก่อนที่จะ retire กันทั้งคู่เนี่ยมาเปิดศึกกันจริงๆจังๆนี่ก็น่าสนใจนะสำหรับคู่นี้นะเออนะ พอช่วง
You saw that being telegraphed.
ก็อาจจะช่วงใกล้ๆท้ายๆแล้วล่ะสำหรับคู่นี้นะทั้งคู่แล้วฮะ
Boom! A forearm smash.
มาเจอกันสักครั้งก่อนจากน่าจะ สนใจ
Getting set up in the corner now.
เหมือนอดีตเนี่ยเหมือนจะไม่ชอบขี้หน้ากันนะแต่ปัจจุบันน่าจะน่าจะคุยกัน
Looking for a scoop slam.
แล้วล่ะ
No, slips behind.
เจอบิดกลับเป็น reverse ดี
Inverted D D T connects.
ดี ที โดยซี เอ็ม Punk โอ้พังฮะ
Got the head scissors cinched in, and here comes the unload.
จังหวะดี ครับพัง เจิมจามแต่ เอ เจ นี่ไม่ค่อยจะโดนจับใช้งานเท่าไหร่นะ
You can see that each strike drained their opponent's energy.
ตอนนี้เหมือนจะต้องมาดันโด มินิกใช่ไหม เหมือนจะมีคิวชิงแชมป์อินเตอร์ใช่ไหมเออ ซี เอ็มพังนี่มีคิวชิงแชมป์โลกกับจอห์นซีน่านะเออ
Isolating the arm.
กระแสพังมันดีกว่าใช่ไหมไม่โดนหรอกไอ้หนุ่มรู้รู้รู้มาสู้อย่างชาญฉลาดซะหน่อยมาอยู่เฉยๆ จับ ซี เอ็มพังโยกแล้วหน้าพื้นพื้นไปมานี่ทูสวิตโชว์ซะก่อนแม้จะอยู่คนเดียวตอนนี้ฮะ
Wheelbarrow position.
บทใหญ่ๆก็น่าจะได้โอ้ยแต่ไม่ค่อยมีบทใหญ่เท่าไหร่เบียเจอบิดกลับจับ neckbreaker swinging neckbreaker ซี เอ็ม Punk บอกได้เวลานอน go to sleep
Yeah, watching C M Punk aggressively work the opposition.
พลีพลังเอาไปไหนล่ะ อยากจะเหินหาว
Check out the springboard.
อ่ะ springboard clothesline โอเคอ่ะโดนเฉียวๆไม่โดนเต็มๆเออแต่โดนฮะ ไอ้ไม่โดนแล้วคราวนี้จับบิดกลับเป็น arm drag มาไวกว่าอยู่แล้วฮะ เอ เจ มาจับ พลังเสียบเข้าล็อกจับโยกขึ้นจับบิดกลับเป็น neckbreaker โดย เอ เจ มาเฮ้ยเอาลุกขึ้นไวอีกมารีบนะก่อนมาจับซ้ำฮะซ้ำจับโยกขึ้นเอาเข่าก็แทกหัวไปซะมามาอยู่เฉย springboard Lionsault moonsault นะจับกดเลยเร็ว
Straight into the pin, and he gets his shoulder up before the count.
หนึ่งเอ้ยยังได้แค่ หนึ่งเดียวอันแน่อยากเจ็บตัว
An almost instantaneous kick out there.
เพิ่มแล้วมา
A lot of work left to do.
ถ้าเราเจอกันนี่นะเรียกเงินได้เยอะแยะแน่นอนไม่ต้องห่วง แต่มันจะได้หรือเปล่าไม่โดนอืมมา
Here, guys.
อยู่กับเชือกมานี่มาเวียง ซี เอ็ม Punk clothesline ไม่โดนเอาเด้งกลับจับ clothesline หมุนเลยเออมาลุกขึ้นมายังหนุ่มแน่นๆอย่าเพิ่งนอนเฮียนี่แก่กว่าเฮียงฟิตกว่าเลยมา จับเอาเอาเอาโหจะใจถ้าเหมือนจะโดนแก้วะเฮ้ย ซี เอ็ม Punk นั่นไงแก้ แก้โดย ซี เอ็ม Punk โอ้ย
Shot to the body.
เจอบิดกลับจับฟาดเอาเฮ้ยโดนแล้วถ้าเป็นอนาคอนด้าไว้ใช่ไหมโอ้เป็นท่า submission เอออย่าพึ่งใจเย็นเอออย่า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 พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เออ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 โอเคแก้ได้แก้ได้เว้ยเฮ้ยมาโอเค มาโอ้ยไม่มาเราอาศัยความไวกว่านะเหมือนค่าพลังเราจะน้อยกว่าเมื่อกี้เหมือนหัวแตกใช่ไหม เอ้ยเราเป็นท่าชุดท่าชุดท่าชุด มาลุกขึ้นมาไอ้หนุ่มอย่านอน เดี๋ยวได้นอนยาวนี่เดี๋ยวนอนยาวเดี๋ยวได้นอนยาวมา
Absolute limits.
คามอนมา
Surely doesn't have much left in him.
อย่าเพิ่ง ลุกตัวหัวหัวแดงแล้วมา
Dead here.
มาจับเซียมพังเวียงเด้งเชือก clothesline อะไร German suplex แล้วกดเลย หนึ่ง
And he kicks out of the
ได้แค่หนึ่งเดียว
Somehow still in this fight.
เล่นงานอย่างต่อเนื่องเข้ามา
Down and out yet.
มาซีเอ็มพังบอกโอ้ยขอผมมั่งขอผมมั่งเล่นอย่างเดียวเลยเอ้ยอะไรเอาไม่โดนไม่โดนคราวนี้แหละนี่ Pele kick เข้ากลางกระหม่อมนี่กลางกระบาล โอ้ยยังแก้ดัน Best in the World แล้วมึงอะฮะ
From A J.
ผู้สร้างปรากฏการณ์อย่างกูโดนแล้วเจอจับกดเฉยเลยเฮ้ย
Keep him down.
เฮ้ย
And he fights it off.
ยางก็สองพอให้สองพอ
Half in the waning moments of this match.
ให้สองพอเดี๋ยวก่อน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเซียมพังพลิก
And A J reverses.
ไม่โดนไม่โดนกูรู้มาขอ springboard นี่อะโชกเออ springboard ฟันศอกมา อยู่เฉย จะถึงไหมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่ามา
Got him lined up, and it's only a matter of time now.
มา มาขอท่า ไม้ตายหน่อยเร็ว นี่เรียบร้อยครับ phenomenal forearm ใช่ไหมมา กดเลยเร็ว
A J delivered the exclamation.
หนึ่ง สอง
Somehow
ยางนั่นไงกูว่าแล้ว ฮะ
You can't forget how defiant Punk is.
เดี๋ยวเดี๋ยว CM Punk
Best
นั่นไงโอ้โหทนไม้ตายเราได้วะ
keep getting up.
หัวแดงก็ทนได้ เจอบิดเตะกลับ
A J has to recalibrate, has to gather himself again.
เอา CM Punk จับจะ go to sleep รู้รู้แก้ ได้มาอืม
These men have been giving each other such a beating.
ขอแลกหมัดหน่อย อืม
And you can slow
โอ้ยโดนฮะ
toe to toe now.
ทับสิมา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 เอ
The fight is on,
อ
and it's furious.
ก่อน retire เนี่ยขอกันสักแมตช์นะเออศึก
It looks like we've got ourselves a brawl here.
ใหญ่ปูเนื้อเรื่องดีๆน่าจะได้อยู่นะ
Exhaustion setting in, and neither one of them is letting up.
คู่นี้ฮะ แต่รอลุ้น เอ เจ นะเขาจะจะดันหรือเปล่า อืมอืมได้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 สติดีๆมัวแต่คุยสติดีๆ
Oh! The willpower,
มัวแต่คุยสติดีๆ
the sheer guts of these two.
เอ้ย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  มันก็ไม่พลาด
Oh, man, the shot
เราก็ไม่พลาดเอ้ยเอ้ยอืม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  อืม
And that'll end this exchange.
อืมอืมเอาใครได้วะใครได้วะ เอาเฮ้ยเอามันได้เฮ้ยเจอจับ
Turn out the lights.
ใส่ go to sleep โอ้ยแกไม่ทันด้วยโอ้ย
Could put a stop to A J.
เฮ้ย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  อย่าอย่าอย่าหนึ่ง สอง
Kick out.
ยังพลังเฮือกสุดท้ายเว้ยโอ้ย
Sure. You do not get a moniker like the Phenomenal
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
if you just lay.
โอ้ย CM Punk จับใส่โอ้ย go to ไอ้อะไรวะเนี่ยเอ้ยอย่าอนาคตหน้าไว้อย่า เอ้ยเอ้ยโอ้โห
Locked in. This is
เรียบร้อยฮะ เอ เจ ทนไม่ไหวฮะโอ้โห go to sleep ไปต่อด้วยอนาคตหน้าไว้อย่างนี้ไม่รอดนะ เอ เจ โอ้เอ้ย อ่าผู้ชนะได้แก่ ซี เอ็ม Punk เออฮะโอเคฮะ อ่าใคร
Conviction.
มีความรู้สึกยังไงก็พิมพ์บอกกันได้นะชอบ CM Punk หรือชอบ AJ Styles มากกว่ากันนะฮะเออชอบเพราะอะไรเนอะพิมพ์บอกกันได้เนอะ อ่าใครมีแมตช์ไหนน่าสนใจยังไงก็แนะนำกันได้นะฮะถ้าแมตช์ไหนน่าเล่นก็จะหยิบมาเล่นให้เพื่อนๆได้ชมนะเอาแมตช์ในฝันที่น่าดูเด้อเออครับบางทีผมก็นึกไม่ออกนะเออนะช่วยๆกันหน่อยนะ อ่า อ่าก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนจบนะมีข้อมูลผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยด้วยเนอะพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ พวงกุญแจ Demon Man สุดเท่ชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาทรวมส่งสนใจสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจเลยครับ